เพราะว่าเซ็นแล้วเนาะ
เสร็จแล้วคำ
ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ
คนต้องตรวจสอบเป็นอย่างดีก็คือ
ค่ะก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เซ็น
อ่านแล้วแล้วก็เซ็นรับทราบ
ด้วยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอยู่ด้านในนะคะ
ค่ะก็
เนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณสุนทรีนะคะ
พยาน
สวัสดีนะคะ
ไม่เขามาค้นอะไรที่ยังไม่ได้ทำเขาก็จะทำให้เสร็จ
นี่ ค่ะคุณสุนทรีสงสัยเขาเอาเข้า
ไป
เขาลุงพลเป็นเกมตอนนี้เขาประท้วงกันอยู่ในเมืองแล้ว
เป็นเครื่องใหม่ที่เคยติดต่อทนาย
ข่าวก็โควิด-19 ก็ดังหรือเขาจะเอาข่าวลุงพล กลบข่าวใหญ่อีกรอบ
เครื่องเก่า
ก็คงประมาณนั้นนะคะ ถ้าเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจมาก
เคยตรวจแล้วจะเอาไป
เจ้า
นะคะ
ตรวจซ้ำ
หน้าที่ออกมาแล้วทุกคนเราก็จะออกเลยเนาะ
เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจมากเนาะ
จะออกเดี๋ยวเขาเปิดประตู
นี่นะคะ
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับกำลังจะไป
ค่ะ เขาก็จะเปิดประตูแล้ว
ครับผม
นี่นะคะ
น่าจะไม่ต้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน
ครับโทรศัพท์เครื่องที่เคยโทรคุยกับทนายแล้วครับ
อืม
3969ที่มีไลน์ทนายนะครับ
เอาโทรศัพท์ที่ลุงเคย
ครับผม
คุยกับทนายเอาไป นะคะ
ครับผม ครับ ได้ครับได้ครับ
คุยกับทนาย ลุงก็ได้คุยกับทนายเรียบร้อยแล้วนะ อุ่นใจไปได้นิดนึง
ไปที่สปตกกตูมใช่ไหมโอเคครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะป้าเห็นค่ะคำตอบด้วย ดีนะคะ
ได้ครับ
เนี่ยนะคะตำรวจก็ทำการมานะคะไป
ยึดโทรศัพท์เลย โทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
ไปนู่นไปเลย
ตรวจค้นแล้วครับแล้วที่โทรศัพท์นะครับ
ไปเร็วๆนี่นะคะเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ยังอยู่ด้านหน้าเยอะแยะนะคะ ก็นี่นะคะ
ครับ
นี่นะคะ
อุ๊ยเอา
อุ้ย นี่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
นี่นะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะ
ที่ ให้ความกระจ่างนะครับ
นี่นะคะ
ก็ ทำแบบถูกต้องนะครับตามระเบียบ
ข้างหลังว่างข้างหลังรถเราว่าง
ค่ะลุงก็ออกมาส่งนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่นะคะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ก็มาดูลุงต่อ
ยึด ลุงถูกยึดโทรศัพท์ไปสามเครื่อง
อืม
เพื่ออะไร
ก็มาดูลุง
อืม
หืม
ทางนี้ก่อนเดี๋ยว นะคะเจ้าหน้าที่ก็
เริ่มจากอะไร
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วเหรอ
พ่อหนูเข้าไปด้วย
สองเขาทุกคันเลยเหรอ สองทะเบียนทุกคันเลยนะ
มีใครเลยถาม
เอาอะไรไปบ้างป้าแตน
ถาม
จะถามแล้วก็ถามนี่ครับ
เอาอะไรไปบ้างคะ
ถามเยอะล้างหน้าหรือยัง
ผู้ใหญ่โทรเข้าไปเขายังไม่ลุกจากที่ดอนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
แม่ผู้ใหญ่ก็เรียกแล้วนะเรียกป้าทางหลัง
ก็บอกเราว่าเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
แรกมันจะไม่รับอยู่แล้ว
บอก
ถ้าเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมไม่รับเขายังนอนอยู่
แต่เป็นเบอร์ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นตัวหนังสือผู้ใหญ่นิ่มเลย
พิเศษพิเศษเนาะ ต้องมีธุระสำคัญถ้าเป็นพี่โทรมาเนาะ พี่ก็ไม่ค่อยได้โทรนะถ้าไม่สำคัญจริงๆ
ไม่ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ให้เข้าตอนนี้เขาไปแล้วเราเข้าไปได้
ไปเบิ่งหลานนะคะไปเบิ่งหลานน้ำมันยังไม่ตื่นหลับมา
น้ำมนต์บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นนะ
น้ำมันยังไม่ตื่นเท่าทุกวันเลย
ลุงจะแปลงฟันไป
ไม่ได้เวลาตื่นเขาไม่ตื่น
ก็ต้องแปลงดอกเบิด
แกงเฮาก็คือกัน
ถามหลักกันแนมหนาเด้บ่ตอบ
ใจแน่ไปอยู่
บ่ครับถ้าได้ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ครับ
อาบแล้วค่ะอาบน้ำแล้วค่ะลูกมาอาบน้ำถึงเห็นอยู่หลังบ้านนะคะ
ฮะพี่อ๋อยยังก่อนได้ยินไหมแม่จะว่ายังก่อนเมื่อกี้
ยังก็มีล้างหน้าไก่เลย
เอาเลี้ยงไก่ชนเปล่า
ไก่แม่ครับ
ไก่ยี่แม่นะคะพี่อ๋อจะเลยไปล้างหน้าไก่ยี่แม่นะคะจากนี้ไป
FC บอกว่า ลุงพลป้าแตนที่สู้ให้กำลังใจลุงพล
เออเขาก็ให้ตลอดเลย
FC
FC ช่องลุงพันธ์ป้าแตนเขาเอาไปแล้ว
ให้ยืมมาว่าป้า
ให้เขาเช็คเสร็จก่อน
เอาไปหมดแล้ว
ช่องลุงพลป้าแตน
เครื่องนั้นใช้เวลาเข้าหลังบ้าน
ไม่ป้าก็สลับเมลสลับช่องไม่ได้บอกในเครื่อง
เอาเมลมาไว้เครื่องนี้บ่ได้บ่ป้า
ช่องมนโอมไปก่อน
เขาไม่เอาไว้แล้วเขาขอคนเมลไว้หมด
บ่เขาก็เอาเมลเข้ามาใส่อีกเครื่องนึงก็ได้ตัวที่มันมีอยู่
ป้าแตนไปหาคือกระดาษเมลใช่ไหม
เดี๋ยวก็ไปเอาเดี๋ยวไม่เกิน2 ชั่วโมง
เพราะว่ามันเป็นเครื่องทำงานเขาก็จะเร่งให้เราอยู่
เขาจะไปถ่ายคลิป
เขาจะไปไลฟ์สดให้ลุงหรือเปล่า
ให้เขาไปทำสบายใจ แล้วก็สบายใจเรา
ก็ ตำรวจก็เอาโทรศัพท์นะคะของช่องลุงพลป้าแตนนะคะ เครื่องนะคะ ที่อีเมล ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ ตำรวจเอาไปแล้วนะคะ
เรื่องอะไร
หมายสารของ
ทำไมไม่ถาม
ไม้น่ะ
เดี๋ยวหนูอยากถามมากเลย มันปีนึงแล้ว มันจะมาค้นอะไรอีก
แล้วเราก็ถามเจ้าที่เขาแล้วนะ
เขาบอกว่าส่วนที่เขายังทำไม่เสร็จเขาก็จะทำให้มันเสร็จอะไรประมาณนี้อะไรที่เขายังไม่ได้ตรวจเขาจะให้ตรวจเขาก็จะตรวจเสร็จ จริงๆแล้วมันเสร็จตั้งนานแล้วแหละถามผมมันก็เสร็จตั้งนานแล้วแหละ
ทำไมเราได้
ก็คงไม่มีอะไรที่เราจะให้แล้ว
ไปเลย
การมาเก็บหลักฐาน
ไปทะแผลนี่
ในลักษณะบ้านสร้างใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งบ้านสร้างใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรมันอยู่ตรงไหน
ใช้เสียงคอย
ไปย้ายไปยกไปย้ายมา ของ FC มาให้ด้วย ภายในระยะ1 ปีเนี่ย FC ส่งอะไรมาให้บ้างผมก็ไม่รู้ ของบางกล่องของบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ย FC ส่งมาบางกล่องผมยังไม่ได้เปิดก็มี
ลุงเดี๋ยวหมายถึงว่าเขาตรวจเรื่องคดีหรือว่าตรวจทั่วไป
เกี่ยวกับคดีครับ
เกี่ยวกับคดี
จะต้องเจออะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้เมื่อกี้ก็ถามมาตกใจมันก็ตกใจนิดนึงเรื่องสิ่งของ ถ้าเกิดสิ่งของนั้นมันไม่ใช่ของผมอ่ะ มันเป็นของ FC ส่งมาให้ ก็เลยก็ตกใจนิดนึงถ้าเกิดว่ามันเป็น ของที่ FC ก็ส่งมาให้ภายในระยะ1 ปีมาเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาส่งมาให้เสื้อผ้าหรือไม่
ต่อไปก็เนาะอย่าลงมาบ้านลุงเลยเนาะ สิ่งของเครื่องใช้ก็
ใช่ครับ
ต่อไปเนาะเก็บออกแล้วก็แกะดูเลย
ตกใจนิดนึงตรงนั้นประมาณนั้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ของเราหรอก
ใช่ลุงอย่างนี้
ถ้ามันเป็นของของผมที่ ตั้งแต่เกิดเหตุอ่ะตั้งแต่เกิดเหตุปีที่แล้ว ถ้ามันเป็นของผมมันไม่ตกใจเพราะว่าของมันอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นของที่มาใหม่ ก็เลยตกใจนิดนึง
กล่องอะไรทั้งเนี้ย
ใช่เนาะก็น่าอยู่
คือมาตรวจเอาของใหม่อย่างโทรศัพท์เนี่ยก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่
ใช่
ที่เราทำใช้งานที่ป้าแตนใช้งานไง
มีเก่าแค่กระเป๋าน่ะ
กระเป๋าใบ
มีเก่าโทรศัพท์เครื่องเดียวที่ผมให้ไปอีกรอบเนี่ย Samsung A3033 เนี่ย A33 เนี่ย